สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราพาเพื่อนๆมาผสมเกสรกันกับสวน Nichi Dochi Cactus เนี่ยจะเห็นว่า จะมีดอกไม้ บานเยอะแยะหลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะ วิธีการที่จะทำให้เรามี ต้นไม้ใหม่ๆเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเนี่ยก็คืออย่างหนึ่งที่เราจะทำก็คือการผสม เวลาที่ผสมเนี่ยก็ให้เพื่อนๆผสมข้ามต้นนะ เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆดูนะ เนี่ย ตัวนี้ค่ะ เพื่อนๆจะเห็นว่า จะมีเกสรนะ เกสรตัวผู้ เกสรตัวผู้เนี่ยจะอยู่รอบๆจะมีละอองอยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนเกสรตัวเมียเนี่ยเขาจะอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางของต้นเนี่ยค่ะ จะเห็นไหม เห็นเกสรตัวเมียไหม อยู่ตรงกลางนี้เลยนะ จะบานอยู่ตรงกลางนี่นะ จะเห็นยากหน่อย เดี๋ยวเราจะ ซูมให้ดูใกล้ๆ ตัวนี้คือเกสรตัวเมียจะมี ตัวเมียเนี่ยจะมีหนึ่งเดียวนะ แต่เกสรตัวผู้จะเป็นละอองที่อยู่รอบข้างนะคะ เวลาที่เราผสมเกสรก็ อุปกรณ์ที่จะใช้ก็มีพู่กัน มีฟอร์เซป มีแค่นี้เองค่ะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆจะเขียนแท็กเพิ่มก็เขียนเพิ่มไปได้นะคะ ติดแท็กเพิ่มในแต่ละกระถางว่าเราผสมอะไรกับอะไรบ้าง เดี๋ยววิธีการผสมเนี่ยก็คือให้คีบเกสร คีบจากตรงนี้นะ จากตัวผู้นะ ให้คีบเกสรละอองของตัวผู้ อีกต้นหนึ่งนะ มาใส่ในเกสรตัวเมีย ก็ปั่นเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็คีบเกสรตัวผู้เนี่ย ของต้นนี้ เข้ามาผสมกับต้นนี้ ให้เน้นว่าเกสรของแต่ละต้นจะดีกว่าที่เราผสมต้นเดียวกันนะคะ ถ้าอย่างต้นนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าดอกมันมีแบบคือหลายดอกเลยอะค่ะ หลายคนก็จะเอาไปปั่นเข้ากัน แต่โอกาสที่จะติดอะน้อย แล้วก็แทบไม่ติดเลยก็มีนะ แต่ว่าเวลาที่เราจะผสม ที่ข้ามต้นเนี่ย โอกาสที่จะติดสูงกว่าค่ะ ส่วนต้นเนี้ย ถ้าเราอยากได้ต้นไม้ไฮบริด หรือว่าลูกผสมใหม่ๆเนี่ย ต้นนี้จะเป็นต้นด่างนะ เพื่อนๆดู เกสรก็ อยู่ลักษณะเดิม แต่ลักษณะพิเศษของเขาก็คือจะเป็นตัวด่าง โอบิโกเนียด่าง ก็ให้คีบ เกสรตัวผู้เนี่ยจะเห็นละอองติด บนพู่กันแบบนี้เลยนะคะ ใส่เข้าไปในเกสรตัวเมียของต้นที่เขียวอะค่ะ เพื่อนๆสามารถได้ สายพันธุ์ที่ติดด่างได้นะ หมายถึงได้ลูกไม้ ใหม่ๆได้อีกอะค่ะ ก็คืออาจจะมีแบบว่าพอเราโปรยเมล็ดหรือว่าเราเพาะไปเนี่ย อาจจะได้ลูกไม้ที่ติดด่างเพิ่มขึ้นมานะคะ จากเดิม แล้วในส่วนของต้นที่ อย่างต้นเนี้ย มันจะเป็นแมมขนนกเหลืองดอกชมพูนะ เพื่อนๆแทบไม่เห็นแบบเกสรตัวเมียเลยอะค่ะ คือเกสรของแมมเนี่ยเขาจะเล็กมาก วิธีการทำก็คือให้ปั่น ข้ามต้นเหมือนเดิม เอาละอองเกสร ของตัวผู้เนี่ยละอองมาใส่ในเกสรตัวเมียคือปั่นไปเลยอะค่ะ เน้นปั่นปั่นข้ามต้น ส่วนที่เราปั่นเนี่ยจะเป็นสีชมพู สีชมพูเข้ากับสีขาว เข้ากับดอกสีขาวนะคะ เพื่อนๆก็ สามารถที่จะได้ลุ้นเหมือนกันว่า เวลาที่ลูกไม้ที่เกิดใหม่เนี่ยอาจจะมี ขาวริ้วชมพูจากปกติเนี่ยเป็นสีขาวแล้ว ต้นนี้จะเป็นสีชมพูใช่ไหมคะ เราอาจจะได้ลูกไม้ใหม่ๆก็คือชมพูริ้วขาวอะไรอย่างเงี้ยที่เขาผสมกันได้แบบเป็นชมพูริ้วขาวก็จะเป็นลักษณะเนี้ยเอาสีอื่นๆเข้ากันนะคะ ค่ะส่วน ตรงเนี้ย คือถ้าเราผสมติดฝักแล้วเนี่ย ฝักก็ เขาจะเกิดแบบป่องๆอย่างเงี้ยขึ้นมาค่ะอันนี้คือลักษณะของฝักนะ อย่างฝักสีเหลืองๆอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะเก็บฝัก ไป ล้างแล้วก็เพาะเมล็ดได้เลยส่วน ตรงเนี้ยค่ะต้นเนี้ยอันนี้ก็คือติดฝักแล้ว ก็นำฝักสีแดงๆแบบเนี้ยเอาไป ล้างแล้วก็เพาะเมล็ดได้เหมือนกัน คือ มันพร้อมที่จะแบบว่า ล้างแล้วก็พร้อมเพาะได้แล้วค่ะอย่างอันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้คือเราเก็บฝักได้เลย ฝักแดงแต่ถ้าฝักที่ยังไม่แดงก็จะขึ้นป่องๆแบบนี้ค่ะ เนี่ยขึ้นป่องๆแบบเนี้ย อันนี้คือติดฝักแต่ฝักยังสุก ยังไม่สุกนะยังไม่สุกก็คือว่าเรารอให้ฝักสุกแบบเนี้ยแบบแดงๆแบบเนี้ยแล้วเราก็เก็บฝัก พร้อมปลูกได้ ค่ะถ้าเพื่อนๆอยากได้ ต้นไม้ไฮบริดก็ให้ผสมคืออาจจะเป็นสายพันธุ์เดียวกันแต่ว่าผสมข้ามต้นหรืออย่างที่เราบอกไปเนี่ยสีดอกคนละสีผสม คนละสีกันก็อาจได้ลูกไม้ใหม่ๆขึ้นมาแล้วก็ส่วนฝักนี่ก็ตามระยะเวลาของแต่ละสายพันธุ์นะคะว่าเขาจะมีระยะเวลาเท่าไหร่บางสายพันธุ์ ฝักสุกเร็วบ้างช้าบ้างก็ให้เพื่อนๆไปสังเกตเอานะคะ ส่วนคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย